อือหือ
สี่แปดสี่หกเหรอ
ดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลาบเป็ดมาแล้วนะ
แกเด้งไปอ่ะ
แซ่บปะ
แซ่บบ่
แซ่บเหมือนเดิม อืมเอาเอาเอาเลย
ศูนย์เจ็ดสี่แปดเจ็ด
โอ้เมียเมียผมยังไม่ตักให้เลยนั่นนี่ อืม อื
เอาแกอันนั้นให้ย่าแกให้น้องก่อน
ม ดูอ่ะ โอ้โหแล้วนี่มีด้วยนี่ด้วยโอ้โหนี่ว่ะ
จวนกินไหม
เอา ปลาปลาปลาอืม
แล้วถาดมาเถอะเอาจานมา คืนก่อนแม่ ฮะ หนูลุกมันน้ำไหลเลย
ลาบเป็ด
ตาไปแล้วมัน
ลาบเป็ดน่ากินมากเลยนะลุงดำแซ่บปะ
ตาได้กินยา
จวดนะ เดี๋ยวลุงดำกินอันนี้ก่อนนะกินข้าวก่อนนะกินเอลาบเป็ดก่อนนะ เดี๋ยวลุงดำค่อยจวดเนาะ โอเคเดี๋ยวผมลิ้นให้ <laughs> เอาเอาลูกโดดปะ พริกทอดเอาไหม
บ่บ่บ่
ไม่ชอบกินเผ็ดนะ เหรอ
ดีแล้ว
อืม อืมลุงดำมา อือหือ น่ากินมากเลยอ่ะโอ้โหดูสีสันนี่ครับ โอ้จวดจวดมาก อือหือโอ้โห เยี่ยมไหม เยี่ยมมาก ลุงดำ ร้านนี้นะแบบถูกปากลุงดำมากเลยนะ
อยากมากินเลย
สุดยอดไหม อ่า
อยากมากิน
พรุ่งนี้ลุงดำจะ อิ่มแล้วเนี่ย <laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้ลุงดำตื่นกี่โมง ตื่นตื่นกี่โมงพรุ่งนี้ ผมไปหาได้กี่โมง ตีสาม
อืม
โอ้ตายแล้ว
ยัง
ผมตื่นไม่ไหวหรอกฮะ
ยัง
ทำไมลุงดำตื่นแต่เช้าแท้
ยังเช้า
ต้องรีบไปเก็บขวดใช่ไหม
อืม
อ๋อ โอ้อือหือตาแซ่บหลาย โอ้ดู หือดูสีสันนะครับนี่ลาบลาบเป็ดยโสธรนะครับผม โอ้โห โคตรน่ากินอ่ะ สุดยอดสุดยอด อันนี้น้ำน้ำอะไรเนี่ย
น้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่าอ๋อมันยังไม่มีอะไรเจือปนใช่ไหม
โม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวให้ลุงดำกินรองท้องก่อน กินลาบเป็ดรองท้องก่อนเนาะ โอเคไหม เยี่ยม โอเคขอบคุณขอบคุณแฟนคลับยัง ขอบคุณครับโอเคนุ่นเจ๊เจ๊กำลัง เจ๊ บายบายยิ้มยาวยิ้มหวานอื้อหือเจ๊ยิ้มหวานเนี่ยเดี๋ยวรอเจ๊ถ่ายคลิปต่อผมถ่ายแค่นี้แหละ โอเคนะลุงดำสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ